วันนี้นะครับผมจะมารีวิวน้ำจิ้มหมูกระทะนะครับ แบรนด์ผู้พันเบิร์ด เป็นของเพื่อนผมเองนะครับ ที่อยู่บ้านหนองขุย จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มันเปิดร้านหมูกระทะ อันนี้ก็เป็นหน้าตา นี่นะครับ เทแทบไม่ออกครับ เครื่องแน่นมาก น้ำซุปเดือดแล้วนะครับ หมูนี่ซื้อมาทั้งหมดนี้ ห้าสิบสี่ บาทครับ ครึ่งกิโล มันโลละ เก้าสิบเก้า บาท วุ้นเส้นท่าเรือนี่ก็ซื้อมาจากที่กาญนะครับ ตอนกลับบ้านขากลับกรุงเทพก็แวะซื้อ ก็ใส่รวมไป รอให้มันสุกนะครับ อันนี้ก็หมูสามชั้นนะครับ ใส่มาจิ้มน้ำจิ้มของมัน อร่อยจริงๆ อันนี้ก็สามชั้นอีกแล้ว สรุปแล้วก็คือตักแต่ สามชั้นกับตับนะครับ ที่ตักมาครึ่งโล วุ้นเส้นนี่เหนียวนุ่มอร่อยมากเลยนะครับ ใครสนใจฝากผมซื้อได้นะครับ ทั้งวุ้นเส้นทั้งน้ำจิ้มเลย อร่อยมากๆเลยครับ คอนเฟิร์ม แซ่บหลาย